เต้น cover ท่าที่หนูเต้นอ่ะวันนี้เราจะตัดสินทั้งหมดสิบรางวัลครับให้กับคนที่เต้นถูกใจมากที่สุด
มุ้งมิ้ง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 
สรุปว่าต้นฉบับก็จำไม่ได้นะครับ <laughs> จริงๆคน
นี่ปากัดก็ร่วมเหรอเนี่ยมันหน้าตาดูไม่แฮปกว่าเรานะ
Happy birthday พี่พีท
พ่อลูกโดนแม่จับมาเล่นแล้ว
Happy birthday
<laughs>
คนหลังบอกว่าฉันไม่สนท่าแล้ว
จังหวะอยู่ที่ใจ
นั่นพี่พีชัด
<laughs> เต้นเป๊ะมาก
ๆท่าเป๊ะ
เป๊ะกว่าต้นฉบับอ่ะ
อย่าใช้คำว่าเป๊ะกว่าต้นฉบับแต่ใช้คำว่าท่าชัด
<laughs>
ยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
เป๊ะไหมเป๊ะไหม <laughs> ตายหมดเลย
มั่วจนจบ
สุดที่เราได้เจอกัน
อ่ะตก
อุ้ยเขาเต้นเป๊ะมาก <laughs>
เลือกไม่ถูกแล้วงานใหญ่
และแล้ว
เราก็ได้ประกาศสักทีนะคะกับผลว่าใครจะได้รางวัล
เดี๋ยวเท้าความก่อนสิ
cover เพลง Happy Birthday
หรือไม่เดี๋ยวไม่เท้าความมาเลย
พ่อไมโครเวฟ แล้วไม่เท้าความอะไรเลยเพราะมันผ่านมาหลายเดือนทุกคนมาตามถามหนูว่าเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่คะจนตอนนี้เราจะเป็นมิจฉาชีพอยู่แล้ว
ไม่อย่างนี้ต้องเล่าอย่างนี้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่หนูทำให้วันเกิดเนาะแล้วเราก็บอกว่าถ้าใครมาเต้น cover ท่าที่หนูเต้นอ่ะ ไหนโชว์นิดนึงดิ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เร็วๆเร็ว
มุ้งมิ้ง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 
สรุปว่าต้นฉบับก็จำไม่ได้นะครับ
Hap Hap Happy birthday พี่พีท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  ฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียว คนเดียวหรือเปล่า แค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอ มันเพ้อทุกครั้ง เจ้ายิ่งวุ่นวายคู่กับเจ้าชายลงตัวทุกอย่าง ขอให้เธอมีความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
วันนี้เราจะตัดสินทั้งหมดสิบรางวัลครับให้กับคนที่เต้นถูกใจมากที่สุดเกณฑ์คืออะไรคะ
ไม่มีค่ะเป็นจิตพิสัยเท่านั้น
ถูกใจ จิตที่ไหนนะ
คะแนนจิตพิสัยอย่างเดียว
ก็คือจริงๆใครเต้นแล้วถูกใจเราสองคนมากสุดก็จะเป็นคนที่ได้รางวัลนะครับ
ใช่
ทีนี้มีคนหนึ่งที่เราประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้หนึ่งในสิบก็คือคนที่โพสต์คนแรกครับ
อ่ะฮะ
ซึ่งคนที่โพสต์คนแรกเนี่ย วันนั้นเราไปคอมเมนต์ไว้ใน TikTok เขาแล้วล่ะ
พี่พีชไปคอมเมนต์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่กับอีกรางวัลหนึ่งก็คือคนที่มีคลิปที่ถูกกดไลค์มากที่สุด ก็ได้อีกหนึ่งรางวัลตอนนี้ไปแล้วสองเนาะเหลืออีกแปดซึ่งแปดเนี่ยเดี๋ยวเรามาเลือกกันครับ ก็จริงๆต้องขอบคุณทุกคนมากๆ
ใช่
ส่งมา
เป็นร้อย
ส่งมาเป็นร้อยอ่ะก็ไม่คิดว่าคนจะร่วมเยอะอย่างนี้ก็ร่วมเยอะมากขอบคุณมากจริงๆปากัดก็ก็มาเต้นกับเราเหมือนกัน
นี่ปากัดก็ร่วมเหรอเนี่ย ปากัดก็เต้นกับเราเหรอ
ใช่บางคน
มันหน้าตาดูไม่แฮปกว่าเรานะ ชอบประกาศว่ะให้ประกาศไหมล่ะ
คืองี้ต้องบอกว่าเราทำการบ้านมาครับจากร้อยกว่าคลิปเนี่ยเราคัดมาแล้วเหลือสามสิบคลิปแล้วตอนเนี้ยเราก็จะมาคัดผู้ชนะพร้อมกันครับ เราต้องดูด้วยกันโอเค คนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกใจมากจริงๆ
นะ
Happy Birthday พ่อไมโครเว
เขาใส่เสียง
ฟ
เสียงตัวเองนำไปก่อนด้วยเนาะ
Happy birthday พี่พีท Happy
เต้นแล้ว
birthday พี่พีท Happy birthday
เต้นเต้นท่าเป๊ะกว่าหนูอีกตอนเนี้ย
Happy birthday พี่พีท
แล้วเขาทำไมเขาไม่ตีมเขียวอ่ะ
ก็วันนั้นเราใส่ธีมเขียวไง วันที่ไปถ่ายกับแม่ลีอ่ะ
เขาเป๊ะมากเลยอ่ะ เขาใส่สีเขียวเขาไปหาเสื้อผ้าด้วยนะ
อ๋อ
สงสารแฟนเขาแล้วว่าตอนเนี้ยโดนบังคับสุดๆ
พี่พีท
คนนี้ไม่ให้ไม่ได้หรอต้องให้ปะ
สังขบุรี
พี่พีท Happy birthday พี่พีท
อยากจะบอกว่าคนนี้เป็นคุณหมอด้วย
คนไหน
ใช่เป็นคุณหมอเข้าใจนะ นี่ไง
อ๋อ เออใช่ ไม่สบายเหรอ
Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีท
เป๊ะไหม
เต้นไปเรื่อยไปเปื่อยเลยลูกเอ็นดูอ๋ออ๋ออ๋อ
แต่แต่น้องคนนี้ทำทำสองคลิป
แต่ว่าน้องน้องน้องใส่เครื่องนี่อ่ะช่วยหายใจอ่ะ
ใช่น้องคนนี้ทำสองคลิปนะคนนี้คือ คนที่ได้รางวัล หัวใจมากที่สุดฮะคนกดไลค์มากที่สุดคือคนนี้แหละ แล้วคือคลิปทำดีมากด้วย จริงๆ
ต้นฉบับอายไหมพูดตรงๆต้นฉบับก็อายอยู่นะ
จะจะบอกว่าคนคนนี้ เอ่อถ้าไม่ได้ มีคนกดไลค์มากสุด ก็ชนะเหมือนกันแน่ๆครับทุ่มเทมาก
พี่ต้องให้สามสิบรางวัลแล้วมั้ง
บุ๋มสิบห้าพีสิบห้า
ขำตรงผู้ชายโอ๊ย โอ๊ย พ่อลูกโดนแม่จับมาเล่นแล้วพ่อมีโซ่ทหารด้วยนะข้างหลังอะ
<laughs>
หา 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 บ้านนี้รู้เลยว่าใครคุม คนหน้านี่เต้นแรงนะคะเออเป็นคนเต้นแรงๆดู คนหน้าเต้นแรงวะ
<laughs>
เออ เออ นี่มันพายเรือแล้วนะตอนนี้
เป๊ะไหมเป๊ะไหม
ถือว่าเป๊ะ
ดู อันนี้อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
นี่ถ้าน้องได้ไปน้องต้องหารห้าเลยนะ บวกคนหารหกด้วย บวกคนถ่ายอีกหนึ่ง อันนี้ก็เป๊ะอยู่นะ คนกลางนี่แมนเวอร์ ดูน้องดิ
ฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียว คนเดียวหรือเปล่า
เยี่ยมเลย
ตบมือเหรอ
เลือกไม่ถูกแล้ว งานใหญ่
Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีทฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียว คนเดียวหรือเปล่า
<laughs>
แค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอ
อุ้ยมีฟิลเตอร์หลุดด้วย
<laughs> ยากแล้วนะจริงๆ
Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีท Happy birthday พี่พีทฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียว คนเดียวหรือเปล่า แค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอ มันเพ้อทุกครั้ง
ต้องให้เขานะ ความพยายามเขานะใช่ว่าฉันจะทำได้นะจ๊ะ
ต้องเต้นสองรอบ
ไหนอะความพยายามหนูพี่พีทใจ
ความพยายามหนูคือเขาไง
ให้ใจหนูมา ให้ใจหนูมาเลย หน้าเราไปอยู่ที่ถุงแล้ว เอ็นดูการตัดชุดอะ
<laughs>
พี่พีทหาวอะ
เขานอนดึกค่ะ
ท่าเป๊ะอยู่นะคนหน้า คนหลังบอกว่าฉันไม่สนท่าแล้ว
<laughs>
ข้างหลังเขาเป็นแม่ลีจริง
คมเป็นแม่ลีเหรอ
ใช่เป็นลีตอนนี้ไม่สนท่า
จังหวะอยู่ที่ใจ
นั่นพี่พีชัดๆ
<laughs> ได้นะ
ท่าแรงเวอร์ คือถ้ามันอยู่ที่ธรรมดามันจะไม่เด้งใช่ไหมตัว ฮะ ดูลากขาด้วยนะ
มีสไตล์นะ เป๊ะไหม <laughs> ตายหมด
มั่วจนจบ
นี่เป๊ะไหมเนี่ย มีพ็อปนะ
ตัวจิ๋วหนึ่งเอ็นดูน้อง
Happy birthday พี่พี ฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่าแค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอ
ต้นกล้วย เสื้อไม่เขียวขอข้างหลังเขียวก็ยังดีอย่างนี้เหรอ
มันเพ้อทุกครั้ง เจ้ายิ่งวุ่นวายคู่กับเจ้าชาย
อืม วันนี้คอสตูมหลายชุดเลยนะ
ลงตัวทุกอย่างฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่าแค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอมันเพ้อทุกครั้ง
เออตัดต่อรูปเยอะเลย
เจ้ายิ่งวุ่นวายคู่กับเจ้าชาย
อืม
เอารูปมาทุกอย่างเลย
ลงตัวทุกอย่าง ขอให้เธอมีความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
เออน้องหมาเต็มเลย ชี้เต็มเลย
Happy Happy Birthday พี่พีท Happy Birthday พี่พีท Happy
นี่แบงค์ปะเนี่ย
Birthday พี่พีท
<laughs>
Happy Birthday พี่พีทฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่า
แต่เป๊ะมากเลยนะท่าเต้นอ่ะ
แล้วดูลูกการ์ตูนนี่
แค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอมันเพ้อทุกครั้งเจ้ายิ่งวุ่นวายคู่กับเจ้าชายลงตัวทุกอย่างขอให้เธอมีความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
เขาก็เต้นแรงเหมือนกันนะ เขาก็เต้นสุดอยู่นะพี่ฮีท
หนูเลือกในใจไว้นะเดี๋ยวเรามาดูว่าตรงกันกี่คน
Happy birthday พ่อไมโครเวฟสุดหล่อของแก
<laughs> เสียงหนู
Happy Birthday พี่พีท Happy Happy Birthday พี่พีท Happy Happy Birthday พี่พีท
ไอตัวเล็กนี่มันอวบดีจริงๆเลย ฮะ
Happy Birthday พี่พีท
ไม่เต้นเลยนะ
เรายืนงงอะไรน่ะ
Happy Birthday พี่พีท Happy Birthday พี่พีท Happy Birthday พี่
แม่หนูมาทำอะไร
ฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่า
แม่ทำอะไรแม่ไม่ตกหรอน้องมองแบบงงเหมือนโมเดลตอนเด็กเลยอะ
แค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอมันเพ้อทุกครั้งเจ้ายิ่งวุ่นวายคู่กับเจ้าชายลงตัวทุกอย่างขอให้เธอมีความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
น้องงงอะ น้องยืนมึนเลยแบบหืม เป็นไรอะ โดดาว
<laughs>
เหมือนโมเดลเลย
Happy Happy Birthday พี่พีท Happy Birthday พี่พีท Happy Happy Birthday พี่พีท Happy Birthday พี่พีทฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่า
ส่วนใหญ่เด็กเต้นเป๊ะนะ
แค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอ
เพราะเด็กความจำดี
มันเพ้อทุกครั้ง
เออทำตาหวานตอนแรกเหมือนแบบว่ามันเต้นทำไมวะจบแล้วดีใจจัง
<laughs>
Happy Happy Birthday พี่พีท Happy Happy Birthday พี่พีท
ชุดแน่นอยู่นะคะ
Happy Birthday พี่พีท
ชุดนี้ขอ ขอซื้อต่อได้ไหมเนี่ย
ไม่ชินตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่าแค่
บนหัวคือ
มันมันมัน
ห้านาทีพอไม่
อ๋อคือลูกคือ
หายมันเป็น
ได้เจอ
ลูก
ที่คาดผม
มันเพ้อทุกครั้ง
เขามีสลับทางกันด้วยนะว่าใครผัดกันอยู่หน้าหลังนะ
คนเดียวคนเดียวหรือเปล่าแค่ ห้านาทีพอไม่ได้เจอมันเพ้อทุก
หรือเขาคือคนเดียวกันวะ
อืม เขาคือคนเดียวกัน
แต่เต้นสองรอบ
ใช่
เฮ้ยเขาพยายามมากเลยนะ
ยินดี
ใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้วทำกางเกงเหมือนหนูเลยนะข้างหนึ่งยกขึ้น
ใช่เหรอ
หนูยกแขนยกขากางเกงขึ้นข้างหนึ่ง
Happy birthday พี่พีฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่าแค่ห้านาที
ใส่เสื้อพี่พีด้วยเห็นไหม
อืมใช่
เอ้านี่เราเห็นจริงๆไหมเนี่ยเราไม่เห็นอะไรหรอก
เห็นละ
แล้วมีรูปติดที่หน้าอกอีกสามอัน แล้วรูปที่เขาใช้ติดบนหัวคือเป็นรูปพ่อไมโครเวฟด้วยนะ detail เยอะนะ
ครบอ่ะ ครบ เก็บรายละเอียด
แต่ว่าจะชนะใจพีทได้หรือเปล่า
น้อง
พี่พีทเครียดแล้วตอนนี้
Happy birthday
เออเออดูขาดูขาเป็นไงล่ะถุงเท้ามีหูด้วย
Happy birthday พี่ Happy birthday พี่พี
ไม่ได้สนใจเพลงอะไรทั้งนั้น
<laughs>
คนเดียวหรือเปล่าแค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอ
ยิ้มแม่บอกให้ยิ้มหนูก็ยิ้มเออ เดี๋ยวตกบ้านนะลูก เออเออ
มีความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
แอปเนี้ยคนใช้เยอะอยู่นะเนี่ย
ที่เป็นคนซ้อนกันใช่ไหม
อ๋อ
Happy birthday พี่พี Happy birthday พี่พีฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่
เปลี่ยนสีเสื้อด้วยนะ
คนเดียวหรือเปล่า Happy birthday พี่พี Happy birthday
เออ มีกล้องมีโยกนะ
กล้องโยกเพราะว่าต้องมีคนถ่ายให้ใช่ไหม
ตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่า
ขอได้ไหมคะกางเกงอ่ะ
<laughs>
มันแรงฤทธิ์จริงๆเลยอ่ะเออมีปีกด้วยยังไงพี่พีทไม่ไม่ไม่พูดอะไรหน่อยเลยเหรอ
กำลังชื่นชมอยู่
เออ
มีพลุ
เออ
นี่กำลังคิดอยู่ว่า
งานใหญ่แล้วเงี้ยเหรอ
งานยาก
birthday พี่พี Happy birthday
นี่โดนแฟนบังคับอีกแล้วเนี่ย
เขาอาจจะอยากเต้นเองก็ได้หนู
แฟนเขาบังคับอีกแล้วดูดิ
เขาอาจจะอยาก Happy Birthday พี่พี
แล้วเต้นเป๊ะด้วยนึกออกปะ
ใช่ อุ้ยมีหลายชุดด้วย
เขาไม่ได้มาเล่นๆนะ
มีความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
อ่ะเขา
อุ้ยเขาเต้นเป๊ะมาก <laughs>
เขาเป็นคนแสดงออกชัดเจน
เขามีเค้กฉากเดียวกับหนูจบเลยอ่ะ Happy Birthday พี่พีท
จริงๆ
Happy birthday พี่
จะชกกันแล้ว
นี่คือ ตอนใส่อ่ะตอนใส่มองไม่เห็น
ตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่าแค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอมันเพ้อทุกครั้ง วุ่นวายคู่กับเจ้าชายลงตัวทุกอย่างขอให้เธอมีความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
แล้ว พอภาพเนี้ยมันเหมือนเขาเอียงคออยู่ตลอดเวลานึกออกปะ
ก็หนูหันข้างอ่ะ
เออแล้วจับหัวแบบพี่พีทนะหนูอ่ะนึกออกปะ
นึกออก น่ารัก
เจ้าหญิงวุ่นวายคู่กับเจ้าชายลงตัวทุกอย่าง
อ่าทับเออ
ขอให้เธอมีความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
เออเออมีหน้าแบบหนูเลยนะ
Hap Hap Happy Birthday พี่
น้องน้องน้องตัวเล็กอ่ะ
Birthday Hap Happy Birthday
น้องเต้นไง
น้องเต้นอยู่ไทย
Birthday พี่พีฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่า
เฮ้ยคนโตเป๊ะอยู่นะ
แค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอมันเพ้อทุกครั้งเจ้าหญิงวุ่นวายคู่กับเจ้าชายลงตัวทุกอย่างขอให้เธอมีความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
เอาไปข้ามข้ามท่าให้หมด จบแล้ว น้องจบตาม ข้ามให้หมด สักพักตอนแรกจำได้สักพักมันจะเยอะเกินไปมันลืม
คนสุดท้ายนะคนที่สามสิบแล้วนะ
Hap Happy Birthday
สงสารพ่อที่นอนอยู่ข้างหลังเลยตอนนี้
Birthday พี่พี Hap Happy Birthday พี่พี Hap Happy Birthday พี่พีฉันเริ่มไม่ชินตอนอยู่คนเดียวคนเดียวหรือเปล่า
อันนี้น้องเป็นอะไรลูก
แค่ห้านาทีพอไม่ได้เจอมันเพ้อทุกครั้ง เจ้าหญิงวุ่นวายคู่กับเจ้าชายลงตัวทุกอย่างขอให้เธอมี
น้อง ฮะ
นี่คิดท่าใหม่เลยนะเนี่ย
ความสุขยินดีสุดๆที่เราได้เจอกัน
นี่อย่างนี้ด้วย
เราใจคว่ำนะตอนนี้ แล้วน้องเป็นอะไรน้องแบบ
นี่เลือกมาให้แล้วนะถ้าหนู
น่ารัก
ถ้าหนูดูทั้งหมดอะ
ชอบ ไม่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะคือทั้งหมดอะดูเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนแบบทำอะแค่เราตั้งหยิบกล้องขึ้นมาเราก็ตั้งคลิปแล้วก็แบบถ่ายไม่ว่าจะถ่ายด้วยอะไรเราใช้เสียงเราอะมันก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยรู้สึกดีแล้วอะไรเงี้ยถามพี่พีชดีกว่าเจ้าของเพลงอะ
ไม่ก็จริงๆอย่างที่บอกครับก็ขอบคุณอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเนาะก็ ไม่คิดว่าคนจะร่วม เยอะขนาดนี้เพราะว่าวันแรกๆอ่ะมี สองสาม คลิปเรายังคุยกันอยู่เลยว่าน่าจะตัดสินไม่ยากเนาะไม่เยอะแต่ว่าไปๆมาๆพอจบอ่ะ พี่ให้เวลายี่สิบวันในการส่งคลิปอ่ะคนส่งมาเป็นร้อยครับ แล้วผมดูเมื่อวานแล้วรอบหนึ่งอะดูทุกคนด้วย แล้วก็คัดมาเพื่อจะมาเลือกกับหนู
ลำบากค่ะพี่พีท
งานยากแล้ว
เรื่องใหญ่ล่ะ
หลังจากที่เรา
สรุป
สรุปหารือคนไหนที่เราชอบตรงกันบ้างแปลกมากคือตรงกันเป๊ะ
มีเสียดายหลายคนแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้มันเป็นกติกาค่ะ
โอเคทีนี้เราจะมาบอกว่าใคร
ได้บ้าง
ในสิบคนเนาะ
อืม
นี่คือคนแรกนะครับคนแรกก็คือคนที่โพสต์คลิปคนแรกเลย
มา อ่ะก็คือคนนี้
ที่ได้แน่นอนใช่ครับ
พี่พีทไปเมนเรียบร้อยแล้วว่าคนนี้ต้องได้
คุณจ๊ะจ๋า
อ่ะ อ่ะนี่คือคนที่หนึ่งนะคะที่ได้นะคะ
โอเคคุณจ๊ะจ๋าห้าห้านะครับแล้วก็ คนที่สองก็คือคนที่ได้ยอดไลค์สูงสุดซึ่งจริงๆอ่ะถึงไม่ใช่
ต่อให้ไม่ได้ยอดไลค์ก็ชอบอยู่ดี
ก็ชอบอยู่ดีท่านนี้ครับ ใช่เยอะมาก
ต้องให้นะเขาลงทุนขนาดนี้หรอกเป็นหนูหนูไม่กล้าแต่งตัวแบบนี้แล้วออกไปยืนอย่างนี้นะ แต่เขาทำอ่ะ
<laughs>
ชุดเนี้ย ถึงใส่ทับแล้วใส่วิกก็เหอะ ผมเสียทรงอยู่นะ อันเนี้ยให้ค่ะ
คุณหนูแนนนี่นะครับ
ได้แล้ว
โอเค ทีนี้เราจะไล่ไปทีละคนเลยเนาะ
คนนี้
นี่รางวัลที่สามนะครับ
คือต้องให้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเขาทำแม้กระทั่งเสื้อที่ฉันใส่ว่าเขาอยากได้สีอะไรฉันใส่สีอะไรเขาใส่สีน้ำตาลนึกออกไหม แล้วก็เต้นเป๊ะ เอ็นดูอ่ะ
เห็นดูแฟนที่ถูกบังคับเข้ามา
มันดูน่ารักดีมันดูเพลินตา
คนที่สามเนาะคนที่สี่ค่ะ
วันนี้ต้องให้น้องหน่อย
ใช่จริงๆน้องทำสองคลิปนะครับน้องทำสองคลิปแล้วเข้าใจว่าน้องไม่สบายอยู่
น้องใส่แบบเครื่องช่วยหายใจนิดนึงออกซิเจนเนาะใช่ไหม
ใช่ออกซิเจน
เขาเรียกออกใช่ไหม อ๋อ
<laughs>
ก็เลยให้น้องอีกหนึ่งคน
โอเคเมื่อกี้สี่แล้วเนาะ อันนี้อันที่ห้าครับ อันนี้ต้องให้จริงๆคืนนี้ดูแล้วขำมาเมื่อคืน แม่เป็นคนถ่าย แน่นอน
แม่เป็นคนบังแต่นี่ไม่น่าจะต้องบังคับพ่อเพราะพ่อดูเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
<laughs>
พ่อดูเป็นคนสนุกจอยๆกับทุกอย่างนึกออกไหมครอบครัวอันเนี้ยเขาเรียกว่าครอบครัวสุขสันต์แล้วดูลูกดิลูกไม่ได้ต่างจากพ่อเลย น่ารัก น่ารักน่ารักอันนี้น่ารักรู้สึกแบบ
ที่ห้าเนาะคุณสราวุธ
อืมน่ารักดีอันนี้แก๊ง
อันนี้แก๊งนักเรียนแก๊งนักเรียน
แก๊งนักเรียนนะคะ ต้องให้เขาเนาะเพราะว่าน้องเขาท่าเป๊ะนะจ๊ะ แล้วเรียนอย่างเงี้ยต้องซ้อมเนาะ
ใช่เขาซ้อม เขาซ้อมมา
แล้วคนที่ถ่ายอยู่อาจจะเป็นคุณครู
แต่ได้รางวัลไปแบ่งกันคนละข้อนะ
ก็คือหารหก
ข้อ รางวัลที่เจ็ดนี่คนนี้
อ่ะ ที่พีเขาชอบต้นกล้วย คือชุดไม่ได้เป็นสีเขียวบางทีก็ข้างหลังก็ยังเป็นแบบพื้น background สีเขียว ทุ่งนาเสร็จแล้วต่อด้วยต้นกล้วยอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็หารูปมา insert ใช่ไหมพี่พีท
มาคนที่แปดคนนี้คือคนที่ เต้นเป๊ะมาก
ท่าเป๊ะ
เป๊ะกว่าต้นฉบับอ่ะ
อย่าใช้คำว่าเป๊ะกับต้นฉบับแต่ใช้คำว่าท่าชัด
<laughs> คนที่เก้านี่คือคนที่
หนูชอบคนนี้
แม้กระทั่ง prop อ่ะเหมือน
ถ้าเป๊ะนะถึงถึงจะไม่ได้เต้นแรงนึกออกป่ะอันเนี้ยอารมณ์เหมือนแบบ ไม่รู้ว่าโดนบังคับมาไหมอะแต่ว่าก็เต็มใจทำทุกอย่าง
แต่ที่ชอบที่สุดคือเอาเค้กมาตอนหลังเหมือนต้นฉบับเลย
ดูท่าอืมดูท่านี่เปลี่ยนชุดเป็นไง
กับเจ้าชายลงตัวทุกอย่างที่เราได้เจอกัน
แล้วมีเค้กอ่ะต้องสั่งเค้กนะต้องยอมกินเค้กอ่ะ เพราะเขาเขียนว่านั่นเลยอ่ะนึกออกปะ ต่อไปคนที่สิบ อันเนี้ยต้องบอกว่าให้เพราะว่า งงไปหมดแล้วว่าเธอคือคนคนคนเดียวกันหรือเปล่าเธอมีการสลับทางที่ยืนอะไรกันก็ไม่รู้ฉันงงไปหมดแล้วฉันก็เอ๊ะคนนี้สองคนหรือคนเดียววะ งงไปหมด
จริงตอนแรกนึกว่าสองคน คนเดียวเป็นคนเดียว
คือคนเดียว คือมันงงไปหมดนึกออกปะคือชอบความที่ทำให้เราแบบมีความงงเกิดขึ้น
ก็
จบเพียงเท่านี้ใครที่ได้นะคะก็เดี๋ยวจะทักไปที่ TikTok ของคนคนนั้นเนาะ
ภายในวันที่ยี่สิบครับก็คือคลิปเนี่ยที่เราดูกันอยู่เนี่ยออนวันที่สิบแปดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคน inbox ไปหาคนที่ชนะเนาะในใน TikTok นี่แหละครับคอยเช็คตัวข้อความไว้กล่องข้อความ
ไม่ต้องกลัวว่าจะมีมิจฉาชีพนะคะเพราะว่าเราจะไม่มีการเก็บเงินค่าส่งค่าใดๆทั้งสิ้นนะ
คอยเช็คข้อความนะไม่เกินวันที่ยี่สิบตุลาคมครับสรุปว่าก็คือรางวัลสิบรางวัลเนี้ยจะเป็นทองคำหนึ่งสลึงนะครับ
มันเลิศอะ พวกเธอได้ฉันยังไม่ได้เลยนะฉันเต้นแทบตาย
ก็คลิปนี้ไม่ค่อยได้พูดนะได้ดูอย่างเดียวก็จริงๆก็ดีใจครับดีใจมากมันเป็นเพลง Happy Birthday ผมต้องว่าอย่างนั้นแล้วกันแล้วก็ทุกคนก็มา มาเต้นเพลง Happy Birthday เขาอ่ะหนูนึกออกไหม
ที่เป็นเสียงหนูร้องอะ
ที่เป็นเสียงหนูร้องอ่ะ
แล้วเพลงนี้มันแทรกซึมนึกออกปะไปไหนบางคนก็ยัง Happy Birthday พี่พีทอยู่นั่นแหละ
ไม่แล้วแบบหนูถ่ายรายการที่เป็น
คือมันติดหูอยู่ใน TikTok อะ
ไม่แล้วหนูถ่ายรายการที่เป็นนางร้ายอ่ะที่มันควรจะร้ายอ่ะแต่พอทุกคนเห็นหน้าหนูก็จะแบบ Happy Birthday พี่พีทอ่ะแล้วเขาก็ขำอ่ะ ร้ายไม่ได้แล้วล่ะ ไหนร้ายสิ
หนูก็ไลฟ์อยู่ตลอด ไม่จริงๆต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบเล่นต่อให้แบบได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแบบทางนี้ได้ดูจริงๆทุกคลิปนะแม้กระทั่งประกาศ
ใช่ครับแม้กระทั่งประกาศหรือว่าใครเอาเพลงนี้ไป Happy Birthday เพื่อนแฟนอะไรอย่างเงี้ยคนใกล้ตัวเนี่ยดูเหมือนกันครับ
คนอื่นเพื่อน
ก็จริงๆขอบคุณมากแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมอะไรครั้งหน้า
อยากจะเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมกันค่ะเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆเนาะ
ฮะ อีกเหรอ ได้วิ่งก็ไปวิ่งกับพี่พีเดี๋ยวหนูนั่งรออยู่ที่เส้นชัย
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องแล้วก็
ฝากรายการอื่นๆในช่องด้วยไม่ว่าจะเป็นบ้านเรา
แล้วก็ ก็รายการใหม่เนาะรายการใหม่หลายๆรายการครับแล้วรายการตอนนี้ที่กำลังฮอตเรียกว่ากำลังฮอตแล้วกันของหนู
อะไรอีกอะ อะไรเหรอ
ฉันฉันไม่ใช่นางเอก
ฉันไม่ใช่นางเอก
ก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งของ
ฉันเป็นนางแบ๊ว
ของหนูเนาะ ของหนูเนาะ
น้ำลายยังไงอะดูดิ สภาพ
<laughs> โอเคครับแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย